ครับครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา นะครับต้องขอบคุณคุณหยุยนะครับที่ชี้ให้เห็นประเด็นนะครับ ต้องต้องกราบเรียนนี้ครับท่านประธานครับ ในส่วนของ วงเล็บ วงเล็บหนึ่งที่กรรมาธิการตัดออกเนี่ยนะครับ ประการแรกก็คือ ถ้าหากว่ารัฐบาล ไม่มีแต่สภาผู้แทนราษฎร เขาเพิ่มให้มี นะครับผมว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่า นะครับอันนี้อันนี้ประการที่หนึ่งเพราะถือว่า ให้คน คนยากจน ประการที่สอง ท่านประธานกรรมาธิการอธิบายว่า ถ้าหากว่าไปใส่วงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครยากจนใครไม่ยากจน นะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับท่านประธานครับ คนยากจน มันก็ดูออกครับ คนไม่มีเงิน ไม่มี หลักประกันในชีวิตมันดูออกครับ แล้วมันก็สามารถตรวจสอบได้ นะครับแล้วมันก็สามารถสร้างเกณฑ์ได้ นะครับ อย่างเช่นว่ามีรายได้ ปีหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท ถ้าต่ำกว่านี้ก็เป็นคนยากจน คนไม่มีงานทำก็ยากจน ก็มีกรรมการไปแล้วนี่ครับ กรรมการก็ไปสร้างเกณฑ์สิครับ ว่าระดับไหนครับที่เรียกว่ายากจน นะครับแต่ในนี้เขาบอกว่าคนที่ขาดแคลนนะครับท่านประธาน ตอนนี้ท่านบอกว่าถ้าหากว่าไปใส่ปั๊บเนี่ยนะครับพอคนมา มามาขอกู้เงินเนี่ยนะครับก็เลยไม่รู้กลัวเงินไม่พออีก แต่ ท่านก็กำลังตอบ ที่ขัดกับกฎหมายครับ เพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมกราบเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่ากองทุนในกฎหมายนี้มันมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือกองทุนกู้เงิน อีกอีกกองทุนก็คือกองทุนเพื่อการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนที่เติมมาเนี่ยมาตราเจ็ดเนี่ยครับก็บอกแล้วครับว่ามันมีทุนเพื่อการศึกษาอยู่ นะครับ มันไม่ต้องไปเอาเงินกู้ที่ไหนนะครับมาเลยเพราะว่าทุนเพื่อการศึกษาเนี่ยรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วท่านต้องตั้งงบประมาณอยู่แล้วครับ ต้องจัดสรรมาอยู่แล้ว ถ้าคนไม่มีเงินเนี่ยนะครับเท่าไหร่ท่านก็ต้องดูแลครับ ท่านบอกมีงบเท่านี้ดูแล คนขาดแคลนคนจนมีงบได้แค่นี้ ผมว่าอันนี้ผิดแล้วครับ มันน่าจะต้องมีเท่าไหร่ต้องสำรวจ มีเท่าไหร่ก็ต้องตั้งงบประมาณ เพราะเราต้องการให้คนมีคุณภาพดีขึ้น มีความรู้ นะครับมีการศึกษา เพราะฉะนั้นกระทรวงศึกษาธิการนะครับงบประมาณมากมายมหาศาล นะครับก็กราบเรียนครับว่าไม่ใช่ถึงขนาดว่าจะจะหาเงินที่ไหนมานะครับเตะบอลนี่ยังหามาได้เลยครับ นะฮะเป็นพันๆล้านน่ะ นะแต่นี่เพื่อการศึกษาครับ นะครับมันไม่ได้มากมายเหมือนเตะบอลด้วยซ้ำไปเรายังคิดว่ามันเยอะอีกนะครับขอบคุณท่านประธานครับ ผมผมก็คงอยากให้มีวงเล็บหนึ่งตามเดิมครับขอบคุณนะ